มามา
เอาล่ะ
มานะ
อ่ะเป็นยังไงบ้างกับเรื่องความสวยความงามในวันนี้
ก็ก็อยากดูแลตัวเองให้ดีขึ้นแหละ เพราะว่าแบบหลาย ๆ ปีอ่ะเราก็แบบอายุมากขึ้นใช่ไหม
ค่ะ
มันก็ต้องมีอะไรที่แบบเปลี่ยนไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
รส อืม
เราก็เอองานเนี้ยเขาก็เป็นเรื่องของฟิลเลอร์ ก็จะแบบเติมเต็มในสิ่งที่แบบ เอ้ย เราทำให้หน้ามีมิติขึ้นทำให้หน้าดู shape ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วงานนี้ก็ตอบโจทย์มาก
อืม
อืมหลาย
จริงๆสับพี่พี่วุ้นเองก็ต้องมีตัวช่วยเหมือนกัน
มีสิเราก็อยู่ในวงการมา
เออ
ยี่สิบ ปีแล้วเราก็ต้องแบบมีบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าแต่ว่าตอนเนี้ยก็จะมีช่วงที่แบบเอ้ยทำกับไม่ทำ
เออ อืม
บางช่วงก็แบบอ่ะดูแลแต่ช่วงช่วงที่แบบพอแล้วก็คือพอแล้ว
อืม
ตอนนี้พึงพอใจความสวยความงามเรียบร้อยแล้ว
อ่า
ตอนนี้เหรอ ขออีกนิดนึง <laughs> จริงๆขออีกนิดนึงเพราะว่าอ่ะเราส่องกระจกดูตัวเองทุกวันเราก็รู้ว่าแบบจุดบกพร่องของเราอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
จริงๆมีคนมาขอคำปรึกษาเยอะไหมเพราะว่าเราก็เป็น expert ทางด้านนี้
จริงๆมีแล้วก็บางคนอ่ะที่มาปรึกษาทำเยอะกว่าเราอีกแล้วก็เดี๋ยวก่อนใครต้องปรึกษาใครแต่
เออ
เออ
ว่าแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็เน้นให้เขาดูแลเรื่องผิวคือดีที่สุดอืม
อ่าซึ่งคุณให้ความสำคัญกับเรื่องผิว
พื้นฐานก็คือผิวดีที่สุดนอกนั้นก็คือสิ่งที่เติมเต็มออกมาก็แล้วแต่รูปหน้าของแต่ละคนว่าขาด
อื
อันนี้เอออันนี้มันเป็นการเตรียมตัวคอเจ้าสาวหรือเปล่าคะพี่
อะไร
ว้
วุ้น
เฮ้ย
าว
จะบอกว่ายังไม่รู้เลยว่าแต่งเมื่อไหร่ <laughs> เดี๋ยวก่อน
<laughs>
คือถ้าเกิดแบบว่าแต่งงานเนี่ยมันก็ต้องแบบเตรียมตัวล่วงหน้าก่อนประมาณสักแบบน่าจะสามเดือนหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้คิดว่ายังไม่ใช่เร็วๆนี้
อ่า
ค่ะพี่วุ้นอยากให้เล่า moment ตอน
เอออ่ะเล่าเล่า moment วันนั้นนิดนึง
เล่าโมเมนต์มีคนหัวเราะด้วยเนาะเวลา
เป็นยังอันนี้เขาไม่น่าจะหมดแล้วเราเป็นยังไงบ้างคะวันนั้น
เออจริงๆวันนั้นก็ก็มีความแบบสงสัยเพราะว่าเราเดินทางไปฝรั่งเศสกันเพราะว่าวุ้นไปทำงานพอดีวุ้นไปถ่ายแบบแบรนด์เสื้อผ้าแบรนด์ใหม่ของวุ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็มีตากล้องแล้วแล้วก็มีเหมือนแบบมีของมีทุกอย่างเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทริปที่เราไปอ่ะก็คือไปปารีสเสร็จแล้วก็ไปแชมเปญก็คือที่ที่ที่เราเห็นกันในรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นคือนอกเมืองซึ่งตอนนั้นน่ะก็รู้สึกแล้วว่าแบบเฮ้ยเขาเพื่อนอ่ะมาถามเพื่อนอ่ะถามเยอะมากว่าเฮ้ยไปทริปนี้จะเขาจะขอไหมหรืออะไรแล้วบอกว่า
เออ อืม อืม อืม
เฮ้ยไม่ไม่เห็นมีอะไรที่แบบน่าสงสัยหรือว่าแบบจะรู้ไซส์แหวนได้ยังไงหรืออะไรเงี้ยก็มีคุยเล่นๆกับเพื่อนบ้างแต่ว่าสุดท้ายก็คิดว่าคงไม่น่าขอทริปนี้เพราะว่าเขาดูไม่โลกเลยแล้วจริงๆอ่ะ
เออ เออ อืมเออ
คือเขาไม่ใช่นักแสดงถูกป่ะ
เออ
เออ
ต้องไม่เนียนต้องไม่เนียน
นักแสดงนักแสดงก็อาจจะแสดงได้ว่าเอ้ยแบบ
เออ
เนียนๆแต่ว่าคนนี้คือเขาเหมือนบางทีแบบเราเราก็คิดว่าเอ้ยถ้ามาถ้าถ้าจะของจริงจะซ่อนแหวนตรงไหนเพราะว่าอยู่ด้วยกันตลอด
เออ อ่า
แสดงว่าพี่วุ้นสงสัยมาตลอดทริป
กระเป๋า กระเป๋าก็คือ
อืม
ไม่จริงๆอ่ะไม่รู้หรอกเพราะว่าเพื่อนอ่ะมาถามก่อนไปว่าแบบเฮ้ยเขาจะขอไหมแล้วเพื่อนที่ไปด้วยกันอ่ะตอนที่ไปถึงแล้วก็ยังมาถามเราอีกว่าเขาจะขอไหมเราบอกอ้าวถ้าแกไม่รู้คงไม่มีแล้วแหละ
เออ อ๋อ เออ เอ
คือตอนนั้นน่ะ
เออ
อ
ตอนที่อยู่ปารีสอ่ะเราคิดว่าคงไม่มีแต่ว่าก็ไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วเพราะว่ามาทำงานอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม เออแต่เห็นเพื่อนๆจริงๆเขาก็เชียร์แฟนเราตลอดเลยนะคะว่าให้ขอสักทีขอสักทีขอสักที
ก็เพื่อนรู้อยู่แล้ว จริงๆอ่ะเพื่อนหลายคนอ่ะรู้ก่อนเราแบบมานานมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยเหมือนเชียร์จะได้แบบทำให้เราไม่ตกใจแบบรู้ไว้ว่าวันนึงเธอจะต้องโดนอะไรแบบ
อ๋อ อ่า
จริงๆ
นี้
เออ
ย้อนกลับไปถามเพื่อนคนนั้นไหมว่าทำไมเธอถามฉันบ่อยจัง
อ๋อ
เขาบอกว่าก็จะได้เนียนๆไงเพราะว่าถ้าเกิดแบบ
อ๋
เออ
ไม่ถามเดี๋ยวดูแบบ
อ
เดี๋ยวดูคิดว่าแบบมีอะไรอย่างเงี้ย
เออ มีพิรุธ
แล้วเขาก็ถามว่าแบบเตรียมชุดมาหรือเปล่าชุด
โอ้โ
โอ้โ
ชุด เตรียมชุด
ห
ห
ขาวมาไหม
เพื่อคนนี้โป๊ะนะคะ
เพื่อนคนเนี้ยโป๊นะ
แล้วเราก็
เพื่อคนนี้โป๊ะเลยคุณแม่
แล้วก็มีมีมีอีกมีมีอะไรที่โป๊ะเยอะมากจนจน
เออ
เออ
เรารู้สึกว่าโอเคเราเราแอบสงสัยเยอะมากแต่ว่าเราก็ไม่ได้คิดว่ามันเกิดขึ้นเมื่อ
เออ อ่า เออ
แล้วพอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจริงวินาทีนั้นคุณวุ้นเป็นยังไงบ้าง
ไหร่ เอาตรงนะเขาแบบพูดน้อยมากอะคือเขาแบบแทบไม่พูดเลยแบบ
อืม
เออ
แบบขอเลยอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นคือคือเหมือน
เออ คือชูแหวนเลยอย่างเงี้ยเหรอพี่วุ้น
คือเขาเราอะถ่ายรูปอยู่เพราะว่าเรากำลังแบบทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนเหมือนตากล้องเขาบอกว่าเฮ้ยมาถ่ายคู่กันเพราะว่าแบบไม่มีรูปคู่เลยเราก็เลยแบบโอเคมามามาถ่ายคู่ก่อนแล้วก็ค่อยจบอะไรเงี้ยตอนแรกอะเราใส่ชุดดำแล้วเหมือนตากล้องก็บอกว่าเนี่ยจริงๆมันชุดสุดท้ายแล้วที่เป็นชุดดำอะไรเงี้ยแล้วแล้วช่างภาพเขาก็บอกว่าเฮ้ยเปลี่ยนเป็นอีกชุดหนึ่งได้ไหมเพราะว่าอีกชุดหนึ่งอะเขาต้องถ่าย
เออ อืม
ตากล้องก็โป๊ะคุณแม่
ซ่อม อะไรอะก็เขาก็หลายอย่างแล้วก็อ๋อหรอต่ออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไปเปลี่ยน
เออ เออ เออ
เปลี่ยนเสร็จก็ก็มาถ่ายจะได้จบ
อ่า
แล้วเขาก็เดินมาถ่ายด้วยพอเดินมาถ่ายด้วยเราก็เหมือนไปกอดเอวเขาพอกอดเอวเขาก็ก็เหมือนเจอกล่องที่กระเป๋า
อ่า อืมอืม อ่า
เอ้
โป๊ะมา
ยเอาเรา
รู้ละ
โป๊ะมา
เรารู้ก่อน
ก็จริงๆจริงๆอ่ะ
คนลุกมาคนลุกมา
ไม่ไม่รู้ตอนนั้นนะไม่รู้พอเจอปุ๊บก็เลยแบบเขาก็รู้แล้วว่าเรารู้เขาก็เลย
ก็เลยขอเลย
พูดพูดเลยแต่ก็พูดไม่รู้เรื่อง
เออเขาเขาเขาบอกอะไรพี่วุ้นจำได้ไหมตอนนั้น
เออ
ยังจำได้ไหม
คำพูดที่เขาขอเราอ่ะพี่วุ้น
เออ เดี๋ยวนะ <laughs> จำไม่ได้ขอคิดก่อนเขาบอกว่า เออเขาก็เขาก็อยู่กับเรามา สี่ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่าเขามีความสุขทุกวันเลยก็คืออ้ายเขิน
อืม
<laughs> ก็คือหลังจากนี้หลังจากนี้ก็แบบอยากใช้ชีวิตกับเรา
เออ
เอ
แล้วเขาก็
เออ
อ
ลงไปอย่างนั้น
แล้วพี่วุ้นว่าไงได้ค่ะ
คุกเข่า
เราแล้วเขาก็ถามว่าตกลงแต่งไหม เพราะ
เออ
เออ
เราก็แบบฟังอยู่เราก็ไม่ได้พูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบกำลังแบบโอ๊ยทำไมกล้าทำแบบนี้ด้วยเธอเพราะว่าเขาเป็นคนแบบเรียบร้อยไม่ไม่ไม่เคยแอคอะไรอย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยพอเขาแบบทำทุกอย่างเราก็แอบเซอร์ไพรส์ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ถามอีกทีว่าตกลงจะแต่งกับเขาไหมแล้วก็เออเออโอเคอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ อ่าอ่าอ่า ตอนตอนนั้นเออตอนนั้นหูเราไม่ได้ดับเรามีสติหมดเลยใช่ไหมพี่วุ้น
ตอบแค่โอเค ก็ตั้งใจฟังแต่เขาไม่ได้พูดเยอะเราก็เลยถามว่าพอเสร็จจากทุกอย่างอะก็เลยถามเขาว่าจริงๆจะพูดแค่นั้นจริงๆหรออะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าจริงๆจะพูดมากกว่านี้แต่ว่าแต่ว่าเขาแบบจำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าแบบตอนนั้นแบบทั้งโยเกิร์ตทั้งน้องเนียบทั้งตากล้องทุกคนก็แบบมาแบบน้ำตาจะไหลกันหมดเลยแล้วเรายังแบบงงๆอยู่เลยอะไรเงี้ย
เออ อืม เออ ตื่นเต้น เออ
เออ
แล้วแต่เพื่อนๆแต่ละคนก็คือแบบว่ายินดีไปด้วย
อืม
เหมือนเหมือนคนเนี้ยเป็นคนที่เพื่อนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เชียร์
อืม
เราก็เลยเออเขาคงทำอะไรให้เพื่อนเราประทับใจเยอะ
เออ
พี่วุ้นรู้สึกอย่างหลายคนมองว่าคนดีน่าจะได้คนดีเหมาะสมแล้ว
ถูกต้องค่ะคนดีก็ได้แต่คนดี
ว้า
เรารู้สึกไงบ้างหลายคนเชียร์คู่เราจนแบบมาเห็นพี่วุ้นแบบ happy ขนาดนี้เราแบบ
คือจริงๆดีใจแหละเพราะว่าเหมือนทุกคนนะเขารู้จักตัวตนของเราแล้วก็รู้จักตัวตนของนิกเหมือนเขาก็รู้ว่าแบบเอ้ยเราอ่ะเหมือนเข้ากันได้แล้วก็ไม่มีปัญหาการคบกันก็คือมีแต่เรื่องดีๆอะไรอย่างเงี้ยเขา
อืม อืมไม่
อืม
ก็เลยแบบเออเชียร์ไม่ไม่ไม่เป็น
ทะเลาะ
toxic ไม่แบบ
อืม
คบกันแล้วมานั่งบ่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
อืมอืม
อื
เขาก็เลยเชียร์
อืม
แล้วพี่วางแผนยังไงหลังจากนี้ต้องดูเลิกษ์หรืออะไรไงไหมครับ
เออ
จริงๆเนี่ยตอนนี้ก็คุยกันว่าเดี๋ยวเราเพิ่งกลับมาแบบอาทิตย์กว่าเองก็เลยยังไม่รู้ว่าตกลงเมื่อไหร่แล้วก็
อืม
คิดว่าอาจจะไม่ใช่แบบปีนี้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวดูปีหน้าก็ต้องคุยกันว่าแบบที่ไหนยังไง
อ๋อ ต้องใช้เวลาเตรียมใช่ไหมพี่วุ้น
ใช่ไหมคะต้องใช้นะคะ
นิดนึงนะคะ
<laughs> ก็
กี่กี่ประเทศฮะจะแต่งกี่ประเทศฮะ
ว้าย
เออ
ไม่ยังไม่รู้เลยยังไม่ได้คุยกันเลยแต่ว่าแต่ว่าคือคงไม่จัดใหญ่โตอะไรอะค่ะเพราะว่าเพราะว่าแบบอยากแบบอบอุ่นอบอุ่นกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
อืมแล้วทางเขาต้องเข้าไปคุยกับครอบครัว
เออ ผู้ใหญ่
ทางเราด้วย
จริงๆเขาอะ คุยก่อนแล้วแหละ ก่อนเราก็ถามว่าบอกพ่อแม่ฉันอย่างเนี้ย
อืม
<laughs> อะไรเงี้ยแบบเธอขอฉันเนี่ย
<laughs> เออ
เขาบอกอ๋อบอกบอกหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออทุกคนก็เก็บเป็นความลับหมดคือมีเราไม่รู้คนเดียว
เออ เออแต่ว่าเขาก็เตรียมตัวมาดีมาก
เขาเขาก็เขาก็เตรียมตัวเพราะเขาก็แบบนึกออกมาเหมือนแบบเออไม่อยากแบบให้กลับไปแล้วเดี๋ยวต้องไปบอกทีหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆวุ้นบอกว่าโหอายุป่านนี้แล้วพ่อแม่ไม่ว่าอะไรหรอกมาขอเถอะ <laughs> อายุป่านนี้แล้วไม่ต้องขนาดนั้นแต่เขาก็เออตามตามขั้นตอนไป
อืมอืม อ่า <laughs> ปล่อยแล้วเนาะ เออหวานมากเลยนะคะโมเมนต์การพอเขาขอเรียบร้อยแล้ว
จริงๆ จริงๆต้องขอบคุณคุณโยเกิร์ตนะคะแล้วก็น้องเนียบที่แบบว่าช่วยทำภาพออกมาให้เป็นอย่างนั้นแล้วก็มีช่างภาพที่ถ่ายให้เพราะว่านิกเขาบอกคือเหมือนเขาไม่ได้เตรียมอะไรที่แบบ
เออ อืม
เยอะแยะอะนึกออกไหมคือคือเขามีแค่แหวนวงเดียวอะเขาบอกแล้วเขาเขาเขามีแค่แหวนวงเดียวนะนอกนั้นคือแบบทุกอย่างก็คือตรงนั้นเลยไม่มี
อืม
อืม
ดอกไม้ไม่มีแชมเปญไม่มีแบบ
เออ
ชุดอะไรเวอร์วังอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าเอ้ยเราโอเคมากเราแค่นี้เราก็แบบ happy แล้วรู้สึกว่าเขาอะตั้งใจทำให้เราจริงอะไรเงี้ย
เออ เออ
แล้วก็ต้องขอบคุณน้องๆที่เหมือนกับถ่ายเก็บ memory ต่างๆไว้ให้เพราะว่าตอนนั้นเราก็คือแบบอึ้งๆน้องก็ถ่ายจากโทรศัพท์นะคือไม่ได้มีการเซตแบบตากล้องตากล้องอะไรเลยอะไรเงี้ย
อืม เออ เออ อ๋อ มีน้ำตาน้ำตาไหลไหมพี่วุ้น
happy เขาก็มีและแล้วเราก็บอกอย่าเพิ่งเดี๋ยวฉันไม่สวยใจ <laughs> ไม่หรอกคือเขาก็มีนิดนึงแล้วเราก็เราก็มีแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเอออยากเป็น moment ที่แบบไม่ไม่ไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องอะไรอยากให้ให้
เออ
ทุกอย่าง happy อะไรเงี้ย
เออโอเคนะคะ
ก็ คือ ขอบคุณนะคะรู้ว่าทุกคน
เออ
ออก
เชียร์
คน
เรือน
แหละ
เชียร์แม่ขอบคุณค่
เออ
แต่ว่าเดี๋ยวถามเขาเองเดี๋ยว
ะ
เออ
เดี๋ยวเราต้องเจอกับเขาด้วยอะไรเงี้ยต้องคุยต้องคุยกับเขา
แต่ตอนนี้นะข่าวหลุดโฟกัสไปที่แฟนพี่วุ้นเยอะนะคะ
เออ
ดีมากเลยค่ะงานดี
แล้วค่ะ เอ้ยจริงเหรอคะเขาเขาแบบเราก็ถามว่าเออช่วงนี้แบบถ่ายรูปออกมาดูดีขึ้นเขาบอกอ๋อ
เออ
เออ
เขาก็แบบ ลดนิดนึงจะ
เอ
เอ
ได้แบบ
อ
อออร่าเจ้าบ่าว
<laughs> จะได้ออกมาดูดี อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเขาก็ก็คือทุกคนก็บอกว่าเออเขาแบบดูดีขึ้นเพราะว่าแรกๆเขาแบบเหมือนแบบน้ำหนัก
อืม
เออชับบี้หน่อยเออ
ขึ้นเลยปีหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็ค่อยๆลด
จริงๆพี่วุ้นคิดว่าสี่ปีมันโอเคสำหรับเรามาเพราะว่าสำหรับหลายครั้งพี่รู้สึกว่า มันยังต้องทำธุรกิจนู่นนี่นั่นแล้ววันนี้มันคิดว่ามัน
จริงๆตอนแรกอ่ะวุนวุนก็คิดนะว่าวุนก็ไม่ได้คาดหวังแล้วว่าจะต้องแต่งงานหรืออะไรอะไรเงี้ยนะคะ
อืมอืม อืม
อืม
เพราะว่าในวัยเนี้ยวุนก็โฟกัสงานเยอะแล้วก็มีเขาเป็นกำลังใจเป็นความรักที่ดีอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็ต้องต้องแบบ ต้องขอบคุณที่เขาอยากให้เกียรติเราด้วยแหละเพราะว่าเขาอยู่กับเราเขาก็
อืมอืม
เขาก็เหมือนมีความรู้สึกว่าอยากจะให้เราแบบ มีความสุขกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราบอกเฮ้ยทุกวันนี้เราดีอยู่แล้วแต่ว่า
อืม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 
เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างคิดอะไรตามขั้นตอนประเพณี
อืมอืมอืม
เขาก็เลยอยากขอเป็นเรื่องเป็นราวมากกว่า
ผู้ชายคนนี้อะไรเติมเต็มกับความเป็นผู้หญิงเก่งอย่างเรา
จริงๆอ่ะเราเหมือนแบบได้เพื่อนสนิทมาอีกคนนึงเพราะว่าเขาคุยได้ทุกเรื่องแล้วเราไม่ต้องกลัวว่าคุยอะไรกับเขาแล้วเขาจะ เหมือนกับงอนเราหรือว่าจะแบบคิดอะไรแตกต่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุยไปมันเหมือนแบบคอมโพไมซ์เติมเต็มซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลายๆอย่างก็คิดเหมือนกันมันก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแต่ไม่รู้หลังจากนี้จะมีอะไรไหม <laughs> แต่ว่าขอ
อื ม อืม
เออ
ขอให้มันเป็นอย่างนี้ตลอดไป
อืมอันนี้แม่พระพระรัศมีจัดให้ไหมครับหรือว่า
อุ้ยตายแล้วมีแต่คนถามเรื่องนี้
เออใช่ใช่
เออ
เราบอกว่าคือคือวุ้นบอกแต่แรกแล้วว่าวุ้นอ่ะไม่เคยขอความรักจากจากใครเลยแบบจาก
อืม
เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าวุ้นรู้สึกว่าเรื่องแบบนี้ต้องใช้ความสามารถของเราหรือแต่ว่าแต่ว่า
อืม
อีก part หนึ่งพระแม่อาจจะประทานให้เราก็ได้เพราะเพราะว่า
อ่า
ทุกวันนี้เราก็มีความสุขดีกับคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เลยคิดว่าอ่ะมันก็ไม่แน่ว่าอาจจะมาจากท่านก็ได้เพราะเรานับถือท่านอยู่แล้วคือแบบศรัทธาอยู่แล้วแต่ว่าส่วนใหญ่จะขอเรื่องงานและธุรกิจมากกว่า
อ่า เออ เออไม่ได้ขอโดยตรง
ไม่ได้ขอโดยตรงแต่ว่าก็ขอให้อ่ะสมมติว่าเราเราบอกเอออยากให้มีความสุขทุกอย่างราบรื่นอะไรแบบนี้เรื่องความรักก็อาจจะเกี่ยวข้อง
ค่ะ เออ อ่าอ่า
เหมือนกันเพราะว่าก็เป็นสิ่งสำคัญในชีวิตเรา
เออโอเค
ได้กันบ้างไหมอ่ะ
ไอโทรคุณแม่
เออ
แล้วเขาเขาได้กันบ้างไหมคะ
คุณแม่ยังไม่ส่งให้เลย
อ๋ออันนี้ขอเหมือน
ไม่หลายคิว
ยังไม่ถึงคิว
กันเหรอ
หลายคิว
อ่ะคิวเยอะช่วงนี้
ยังยังเหรอโอเคโอเคไปขออีก
มีวิธีไหมพี่บุญมีวิธีไหมที่
เออ
เธอ
จะแบบ
มีทางลัดไหมฮะพี่วุ้น
หรือเธอไปถาม เดี๋ยวเธอไปถามคุณนิกไหมหรือเขาขอฉันมา
เออ
เออ
ว้ายเลิศเกิน
ฉัน
เนี่ยผู้ชนะพูดอะไรก็ได้
เรา ไม่เราแซวเราแซวเขาบ่อยมากอะว่า
เออ
ว่า
แบบคนอะหาว่าฉันไปขอเธอมาจากพระแม่นะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเธอขอฉันหรือเปล่าหรือเธออะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
เขาตอบว่าอะไร
เขาบอกก็ไม่แน่นะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
นี่คือคำตอบค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะพี่วุ้น
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่เจอค่ะพี่